สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ วันนี้ป้าบัวจะพาปลูกขิงค่ะ นี่ค่ะคือขิงน้อยค่ะ ขิงน้อยขิงแข็งของเราเนาะ ปลูกไว้ค่ะ ใบใส่ซุปค่ะ ซุปหน่อไม้เนาะ ซุปมะเขือค่ะ นี่กำลังแตกแล้วค่ะ ขิงกำลังแตกแล้ว นี่ค่ะ ป้าบัวจะพาปลูกค่ะ นี่ค่ะ วงล้อที่ป้าบัวปลูกหอมป้าบัวถอนหอมออกแล้ว เพราะว่า ดินเป็นดินเก่าเนาะ ดินเก่าที่ป้าบัวปลูกขิงปลูกอะไรนั่นแหละ แล้วก็เอามาปลูกหอมแล้วทีนี้มันเป็นดินเก่าเนาะ ดินเก่ามันปลูกหอมแล้วมันเกิดเชื้อราค่ะ นี่ป้าบัวก็ถอนหอมไปกิน แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านบ้าง นี่ แล้วก็จะมาถอนหญ้าออก ถอนหญ้าออกแล้วก็จะเอาขิง ปลูกค่ะ นี่ถอนหญ้าก่อนนะคะ ปลูกไว้ค่ะ อ้าว ปลูกหอม หอมได้กลิ่นน้ำฝนก็เป็นเชื้อรา ย่อยยุบไปเรื่อยๆค่ะป้าบัวก็จะเอาขิงมาปลูก เปลี่ยน เปลี่ยน เอ่อ ชนิดของผักเนาะ นี่ค่ะ ปลูกขิงค่ะ ที่เหลือก็จะไปปลูกบ้านสวน ที่เหลือก็จะไปปลูกบ้านสวนค่ะ ปลูกทิ้งไว้อย่างนั้นละค่ะ ถึงฤดูในการปลูกแล้วค่ะ เรากินอะไรเราก็ปลูกไปเนาะ นี่ค่ะ ปลูกไว้กินใส่ตำถั่วนี่อย่างอร่อยเลยนะคะ ขิงน้อยเนี่ยใส่ตำถั่วอร่อยมาก ทำไมป้าบัวใส่เยอะจังป้าบัวมีเยอะค่ะ ป้ามีเยอะป้าใส่เยอะ นี่ค่ะ มีเยอะใส่เยอะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ นี่ค่ะ วางให้มันได้ระยะเนาะ นี่ค่ะ วางให้ได้ระยะ นะคะ ปลูกขิงค่ะปลูกขิงไว้ใส่ตำถั่ว ใส่ตำถั่วจะอร่อยมาก ใบใส่ซุปหน่อไม้ซุปมะเขือค่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นขิงน้อยบ้านนอกเราเนาะนี่ค่ะ ปลูกไว้ ดินซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ ดินซื้อมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ คุณยายชอบปลูก นี่ค่ะ ปลูกขิงก็ไม่ต้องปลูกลึกนะคะนี่ กบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่มาปลูกวงล้อนี้อีกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าเอาอันนี้ วนสักหน่อย ฤดูในการปลูกแล้วค่ะปลูกขิง ปลูกไว้ค่ะขยายไว้อย่าให้มันสูญพันธุ์ อย่าให้มันสูญพันธุ์ เนี่ยค่ะ พอเราเก็บกู้ขิงแล้วเราก็ปลูกผักอย่างอื่นต่อเนาะให้หมดฝนก่อน หมดฝนก่อนค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเราก็ปลูกขิงปลูกอะไรกินไปก่อน ปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์ ไว้กิน กินใบกินหัวหัวใส่ ตำถั่ว นี่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี้เราก็อยากก็จะมาใส่อันนี้ ดินที่เหลือจากทางโน้นป้าก็จะเอามาป้าเอามาใส่อันนี้นะคะเนี่ยค่ะ โอ้กระดกขึ้นมาดุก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  ฝนตกใส่ก็จะแน่น เนี่ยค่ะ ค่ะวันนี้ป้าบัวก็พาปลูกขิงนะคะขิงน้อยขิงแขงค่ะ เปลี่ยนจากการปลูกผักเนาะ ปลูกผักมา ปลูกขิงค่ะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนก็ปลูกหอมแบ่งนี่แหละค่ะแล้วดูเขา ตายย่อยตายไปเรื่อยๆ ป้าก็จะถอนกินค่ะถอนกินแล้วก็เหลือไว้บ้างไม่เยอะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมากค่ะ ดินเก่ามันจะเป็นเชื้อราค่ะถ้าเราปลูกหอม นี่ค่ะ ป้าก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมเนาะชมจนจบคลิปค่ะแล้วก็ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝาก กดติดตามเนาะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะเพื่อนๆที่แวะเข้ามาก็ฝากขอคนละหนึ่งไลค์นะคะหนึ่งไลค์ค่ะคนละหนึ่งแชร์ค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ